สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ คลิปนี้นะพามาชมความสวยงามของมวลหมู่ดอกไม้นะที่กำลังบานอยู่รอบวังปู่ปริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพลนะฮะ นะฮะนี่นะครับผมคอสมอสนะครับ นะซึ่งเราย้ายออกมาปลูกนะฮะจากนั่นเองนะฮะปลูกเพียงสามวันก็ออกดอกบานสะพรั่งแล้วนะฮะ ส่วนที่ปลูกอยู่เดิมนะก็คือแพงพวยนะฮะ นะครับสีเดียวกันเลยนะฮะ มะลิ โอ้ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนนะฮะ ได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ แมลงต่างๆนะฮะ บินหึงเลยนะชวนชมนะฮะ ทยอยออกดอกแล้วนะผมอันนี้เฟื่องฟ้าแคระใช่ไหม น่าจะมาใหม่นะฮะรวมถึงกล้วยไม้ด้วยนะครับ กระดุมทอง อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะฮะมาใหม่นะฮะ นี่ก็เยอบิร่านะฮะมีทุกสีเลยนะครับ สีที่โดนใจนะฮะก็คือสีที่เป็น two-tone นะครับ two-tone คือนะครับในหนึ่งดอกเขาจะมีสองสีนะฮะ สวยเป็นพิเศษเลยนะครับ โอ้นี่สีสวยนะฮะ เป็นสีส้มนะครับกับสีแดงนะฮะอยู่ในดอกเดียวกันนะ two-tone นี้นะครับ พิทูเนีย จำได้แม่นแล้วนะเมื่อก่อนจำไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ พี่โมกนะฮะนี่นะครับ จริงๆต้องเป็นน้องโมกใช่ไหมฮะไม่ใช่พี่โมกนะเพราะเพิ่งมาใหม่นะฮะ นะตอนเย็นดอกเขาจะหอมเป็นพิเศษนะฮะสำหรับต้นโมกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นต้นฤาษีเนาะนะครับ ดอกคล้ายๆดอกโหระพานะฮะ นะ เถิบออกมาที่ ริมถนนเลยนะครับผมก็จะมีดอกที่ออกมารอบสองนะฮะรอบแรกก็สวยแล้วนะฮะหยุดออกดอกไปแล้วรอบหนึ่ง ออกใหม่นะฮะโอ้โหงดงามจริงๆนะฮะต้องยอมรับว่า กลิ่นนี่นะฮะเย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะเหล่าแมลงนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับ งดงามมากนะครับ รับกับป้ายองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอ้สวยสุดยอดนะฮะ ถัดมาก็ทองอุไรนะครับผมนะฮะ เริ่มบานแล้วนะฮะ ริมรั้วทางเดินของเรานะครับ ส่วนดาวเด่นนะฮะที่ยึดพื้นที่ไว้หมดแล้วนะฮะ กุหลาบเนี่ยน้อยอกน้อยใจนะครับโดนแย่งความโดดเด่นออกไปหมดนะฮะ ก็คือนี่ครับผมคอสมอสนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงอ่อนสีม่วงเข้ม นะสีขาวนะสีบานเย็นสีชมพูนะโอ้โห จะสวยไปไหนนะครับ นะโอ้โหดอกนี้นี่ เท่าฝ่ามือแล้วนะทุกคนนะฮะ นะแต่กุหลาบเองก็ออกดอกทุกต้นนะครับผม นะไม่ว่าจะเป็นสีขาวโดดเด่นนะฮะ นี่สีอิฐนะทุกคนนะฮะกุหลาบสีอิฐนะฮะ สวยทีเดียวนะครับ สีเหลืองอ่อนนะฮะ นะแอบอยู่ตรงนี้เงียบๆเงาๆนะฮะเพราะว่าคอสมอสยึดพื้นที่นะฮะบังมิดเลยนะครับ นาทีนี้นะฮะคอสมอสเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ โอ้สีชมพูอ่อนนะกุหลาบ อ่ะทุกท่านมาดูนะฮะกุหลาบสีชมพูอ่อนนะฮะ ว้าวสวยมากเลยนะครับ แต่มองไปทางไหนก็เห็นแต่คอสมอส งดงามจริงๆนะฮะ เนื่องจากว่าเราได้ใส่ปุ๋ยคอกอย่างดีนะครับผมแล้วก็พี่เสือกับพ่อเปาแม่ออฟเองก็ ดูแลรดน้ำในส่วนนี้นะครับอย่างเต็มที่นะครับ ว้าวกุหลาบขาว ดอกใหญ่นะฮะ โอ้กุหลาบสีเหลือง โอ้สีชมพูอีกแล้ว คอสมอสเนี่ย นะเด่นจริงๆโอ้โหทุกคนดูนะฮะกุหลาบสีเหลืองหนึ่งต้นนะฮะ โดนคอสมอสนะครับ ปกปิดไว้อย่างมิดชิดนะฮะมองไม่เห็นดอกของน้องเลยนะฮะนี่นะครับ โอ้ดอกเขาสวยมากเลยนะเหลืองสดใสนะครับ นะแต่ นะครับ ต้องอยู่แบบเจียมตัวชั่วคราวนะครับให้คอสมอสเขาโดดเด่นไปก่อนฮะ คอสมอสน่าจะออกดอกแบบนี้นะครับไปประมาณไม่เกินสามอาทิตย์นะทุกคนเนาะนะครับ สวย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 โอ้สีขาวก็สวยนะฮะ โอ้กุหลาบสีโอโรสนะครับ ใกล้จะเบ่งบานแล้วนะฮะ อื้อหือมองเห็นกุหลาบสีแดงนะฮะ เด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลนู่นนะครับ <laughs> ดอกใหญ่มากเลยนะฮะ โอ้ อันนี้กุหลาบอะไรครับ ทำไม นะดอกถึงเยอะขนาดนี้นะ มันหนานะทุกคนดูนะครับ หนาตึ๊บเลยนะฮะ ในระหว่างที่พี่เสือเดินชมสวนนี่นะ ก็จะได้กินนะครับเสียงของแมลงงุงงิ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 งนะครับ นะแย่งกันดูดเกสรน้ำหวานไปนะครับ โอ้โห ดอกงามมากนะฮะ ป๊าดดูความหนาของกลีบกุหลาบต้นนี้นะฮะ วันนี้ก็ยังคงมีลมพัดเอื่อยๆนะครับ อุณหภูมิเมื่อเช้านะ ยี่สิบสอง องศานะครับผม อากาศกำลังสบายๆในช่วงเช้านะ แต่พอสายมาก็ร้อนนะฮะ อ่ะนะฮะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากสินค้าบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดนะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะฮะ ที พี ชิคอรี่ชาวเวอร์เจลหอม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หอมมากๆเลย ไปลองดูนะ ใช้ ลองใช้ดูสักขวดหนึ่งก่อนนะ เอฟ ซี